ไรเฮ็ดหยังให้เอากินมื้อนี้
ฮะ
เฮ็ดหยังให้เอากินมื้อนี้
ไก่อบเฟือง
ไก่อบเฟืองใส่ไก่
เรื่องมาเลยเรื่อง
วู้ผู้ส้มเติม
สวัสดีครับ
เออได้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 
จับออกโลด
ได้ได้ได้ บอกมันไก่มันสิหลบเออแทนแทนแทน
กดซับให้กูได้ส้มปึก อ่ะสบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่อง Saiyfon Thongpaserd แซนแนวนะตอนนี้สายฝนอยู่ที่ อยู่ไสวะ โอ้ สายฝนอยู่ที่เมืองคงเซโดนแขวงสาละวันนะท่านผู้ชมเนาะเอาไว้ตายเลียว ทุกทุกคนบ่ต้องถามนะบ่ต้องซ่อสายฝนนะว่าสายฝนมาเฮ็ดหยัง แน่นอนหรอกสายฝนก็ต้องมาหาอ่าเน็ตไอดอลระดับประเทศไงระดับระดับฮอลลีวูดนะก็คือ บ้านไอโบไลเนาะนั่นไงเป็นบ้านไอโบไลนั่นน่ะ อืมตอนนี้เฮาก็มาหาลาวอยู่เฮือนลาวแต่ว่าบ่ฮู้ว่าตอนนี้ลาวอยู่ไสก็ไม่รู้ว่าสงสัยลาวไปซื้อ ไปซื้อไปซื้อเบียร์มาให้สายฝนกินไง อืม เดี๋ยวเฮาทาโอ้ยเฮาเห็นไก่ท่านผู้ชม เดี๋ยวสายฝนจะอาไปจับเป็ดจับไก่เพื่อว่าถ้าเราให้ถ้าไอ้โบไลมาเนาะ ตอนนี้เรากำลังไปซื้อของเกาะของแก้มของอย่างมานะท่านผู้ชม ตอนนี้สายฝนก็จับไก่ได้แล้วท่านผู้ชมกำลังจะเอาไปให้อันเมียเราต้มทาเนาะ แล้วก็ทาไอ้บนไล่มา นี้มันก็ทรงลงเซงเลงแล้วนะท่านผู้ชม โอ้ลมพัดแห้งๆแถวมา
บอกมันล่มแห้ง
ลงมาแล้วแม่เฮ็ดไก่โอฟางนะไอ้บนไล่
ใส่แก้วเขาตอกลักเอา ตอกลักแล้วเห็ด ถ้าใส่แก้วมันท่วมล่มแห้งจนมันความ
เอาก็ถวยฮะ
ระดับกูเฮ็ดระดับที่
ฮะ
ระดับที่บ่อีนี่ได้ก่อนมันระดับ
ต้มไก่ใส่ซาท่านผู้ชม
ไก่มีแล้ว
โจกบอกว่าโจก
อ้าวก็มาหามจริง ไปใช้เนี่ยดอหามเดี๋ยวไม่ไม่ไม่
ยูทูบเบอร์อันดับหนึ่ง มึงนี่ไอดอลกูยูทูบเบอร์
ตาย
ยูทูบเบอร์เด้อยูทูบเบอร์แน่นิดไอดอลแน่นักห้องแน่สามอย่างมึงเป็นอย่างเดียว
ตาย เออเนี่ยเออโอ้ยแต่แล้วคือว่าเด้ นี่เห็นมาสูมันเนี่ยมันตั้งโมเกินนะสู
อ่ะเป็นสามอย่างได้
เด้เด้แต่โอ้
นิดไอดอลก็เป็นมันบอกนิดไอดอลนี่เฟซบุ๊กนี่ก็เป็นนี่ยูทูบเบอร์นี่ก็เป็น
กลัวตีนเนาะจ๊ะเนาะกลัวตีนเนาะเขาเดี๋ยวเขาด่ามาอีกเด้อเด้อ
นักห้องนี่ก็เป็น ดราม่าด้าแตกทั้งอีก ก็เป็นอีหลี
โอ้ยตายแล้ว
คุณยังมาเป็นสามสี่อย่างคนคนเดียว
เป็นนี่เดี๋ยวมันเป็นวะ
เป็นเอ็ดก็เป็น
เออ เดี๋ยวเฮาวันนี้เฮาจะเฮ็ดอ่าไก่อบเฟืองกินเนาะ อะไร เฮ็ดหยังให้เฮากินมื้อนี้
ฮะ
เฮ็ดหยังให้เฮากินมื้อนี้
ไก่อบเฟือง
ไก่อบเฟือง
ไหนล่ะเพื่อนเขาเอาเพื่อน
ใส่ไก่
เรื่องเฟืองมาเลยเรื่อง
วู้ย อันนี้แหละไก่อะนะ ตายแล้ว ไก่น้อยน้อยแท้ว่าเฮ็ดได้ยังอิ่ม
มันยังบ่ไปบนเฟือง
ลูกไปบนบนเพื่อนมันหุ่ม
มันมี
ตอนนี้เฮากำลังเกมเฟืองเนาะ
หุ่มเพื่อน หุ่มมันอ่ะ
ฮะ
กำลังเกมเฟืองเกมอุปกรณ์ในการ
เสียงเก็บเสียง
เฮ็ดไก่อบฟางของเรานะท่านผู้ชม
แล้วก็แล้วแต่เนาะ
เอาเพื่อนมาเลย
เอาอยู่ไสล่ะเฟือง
เออเอาสอบมาเลย
ครับออกไปเลยสวัสดีครับ
โอ้ยตาย
แบกเกอร์วันนี้ผม
หมดแล้วท่านผู้ชมผมแบกซื้อเด้
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
ผมมาเอาเลยนะคลิปนี้เออ
เอาไปมามาที่ไหนวะ
เอาเลยถ้ามันยากมาเอาเลยเอาเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบบคือที่แหละ
แล้วแล้วมึงจึงจะตัดเอาเลย
เอา
จะลงดีเลย
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับวันนี้ผมแบกเกอร์จะมาอบเฟืองไก่อบฟางไก่กินพี่น้องมาพี่
ไก่อบฟาง
เฮ้ยท่านผู้ชม
เฮ้ย
นั่นไม่แมนนะอันนั้นมันของผมท่านผู้ชมสวัสดีครับท่านผู้ชมผมบัวไล่เมื่อนี่ก็อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่า
คอยคอยคอย
สวัสดีครับท่านผู้ชมคือวันนี้ผมมาบุกอ่าบ้านบัวไลนะท่านผู้ชมคือผมรู้มาว่าเขาเป็นคนที่แบบทำอาหารเกือบแซ่บ
ฮะ
วันนี้เขาเขาจะมาทำอ่าเมนูอย่างก็
ฮะ
ทำอะไรให้ผมกิน
ไก่อบเฟือง
ไก่อบเฟืองนะท่านผู้ชม ตอนนี้อ้าวออกมาที่ไหน
เนี่ย โอ้ยังขึ้นใส่ทุกอย่างมากเลย
ไก่กันน้อยแท้ว่าแต่เข้าแคบกูก็เบิดและไก่ก็เลย
ฮะ อันนี้ที่ว่าเป็นไก่เป็นไก่ที่ว่าเรื่องมาไซส์แบบโดยเฉพาะ
ไก่บ้านไก่บ้าน
โอ้
เป็นไก่อ่อนไก่น้อย
ไก่ถึงอ่ะ
จะมาป้อนลูกเอาไหม
ตับมันหล่นครับท่าน
บอก
โอ้ยมันแซ่บแล้วไก่อะไรเนาะ
ผู้ชม กูจะไปกูจะไปป้อนลูกกูไหม
โอ้ย อันนี้เป็นไก่
ตอนนี้ผมจะมาทำไก่อบเฟืองเออ
ไก่โจรไก่โจร
ไก่โจ้น
ไก่แซ่บไก่โจรเอาเบิ้งเอา
เอาคนเอา
มันมีเอือบยังเอ็มมานี่
ฮะ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบแล้ว
เอือบแล้ว
แต่ว่าเขาต้อง
โอ้มันแสบในโตมันเป็นอ่า
เป็นธรรมศาสตร์
มันอยู่มันอยู่ที่น้ำแก้ว
สั่งข้าวลกมาใหม่
ตัวไหนล่ะนี่
ตัวไหนก็ได้
ฮะ
คมลงอีกคมลงอีกมันสูงโพด
ผมลง
โอเคพอพอพอ
อ้าวมาลงเว้ย
ฮะ
บ่ลงบ่
ต่อก่อนต่อก่อน
โอ้ได้ได้ได้
ได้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 
เอาลงอีกเอาลงนิดนึง
เพราะว่ามันจุหนีอะไร
มันจับแล้วนี่นะ
เอาลงอีกนิดนึงเอาลักหันลง
ต่อต่อก่อนเอาเดี๋ยวมามาต่อ
โอ้ด่ามันสิออกแล้ว
ดูท่านผู้ชมสภาพไก่
เออ มันก็จะกินอยู่วะเนาะวะเนี่ย เออพอพอ
มาเบิ่งนะวันนี้จะทำไก่อบเฟืองกิน
เออได้ได้มานี่
ไก่โจ้นี่แซ่บเลย
แซ่บป่ะนี่
แซ่บแซ่บ
ไข่อีหลีพ่อแม่พี่น้อง
เลยบ่
เออใส่เลย
แซ่บๆโล
ตอกลงตอกกระทางกันลง
บ่ไปสิคุขี้เมียงหลาย
บ่เป็นหยังหรอกเออ
ขั้นตอนแรกเราต้องอ่าเอาปิดเอาปิดกวบไก่นะท่านผู้ชมต่อไปฮะ
อันนี้ ว่าอบหลายจนมันสอดพี่น้องนี่มาเบิ่งนี่ไก่นี่
ว่าไงก็ปิดเก่าวะ
อบหลาย
ผู้ระบายอากาศผู้ระบายอากาศ ตอกตอกกระทางลงหน่อยนึง
ต่อมาต่อมาที่ไหน
เอาขี้ต้มใส่เอา เอาขี้ต้มใส่ก่อนไปยัง
ไอ้มันสิออกไอ้มันสิออกไอ้มันสิออก
บ่ได้บ่ได้เอาขี้ต้มใส่ก่อน
เอาไปก่อนนะตอกลง
เอาขี้ต้มใส่ก่อนนี่นะ
ยัง
บอกว่าเป็นหยังเอา
อัดอัดอัด
บ่ได้มันคูลงไหน เออขี้ต้มอัด
ตกลงไปเห็ด ไปเห็ด
จืดไว้นะท่านผู้ชมอ่าวิธีการไก่อบเฟืองนะสูตรบัวไล
มาก่อนตอกลงมันเที่ยงเที่ยงเนี่ยกระถาง
ใช่ปะวะ
เป็นยังเป็นยังบ่ให้บ่
ยังรู้กันมาเก่าเว้ย
ให้อากาศมันรวมเป็นยัง
เออได้อยู่ทำนี่โอ้ย
เอาหมดเลย
ไอ้บัวไลโรเซียนนะอบมาจากโต้เลยนี่เคยอบมาจาก
เอาเลยมาได้ปะ
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โต้เลยนี่
โอ้ถนนหดใหญ่เลย
ปิดนี่จักซบเลยนี่ไก่นี่
ลอยป้าย
ตักซบบ่ซบแต่ว่ากระถางนี่ขาด
จู่เล่นบ่ปะนี่
ต้องบ่พอแล้ว
บิ๊กใหญ่เอาขึ้นกล่องขึ้นนี่เลย
เอากาแฟกาแฟกาแฟ
กาไฟมากาไฟมา
แล้วมันสิซุกอยู่ว่ะ
สุกแล้วเว้ย
กาแฟพอพอกาแฟเนี่ย
ดูนะผู้ชมมือกล้องก็ยื่นแสลเสลออยู่
กาแฟเนี่ยโอ้โหเงินเขาคาเบี้ยเขาถามนี่อยู่คาเลขต้องใช้เขา
ตอนนี้ก็
ขาเบขาเบขาเบ
กำลังเกี่ยมนะท่านผู้ชม เอาเฟืองใส่ อันละใครวะ
ฮะโมแม่นแล้ว
โอ้ไก่อบเฟืองนะท่านผู้ชมสูตรบัวไล
บ้าแล้ว
เลยกระไฟมาไปเลยไอ้หน่อยเข้าไปในนี้
ทุกคนเห็น มือเศรษฐีอมุตตโศกไก่ผู้อกตื่นข้าวสารแม่ม่านตื่นมดสมเขาต้มตื่นเจ้าหัวดอกบัวตื่นพัดเจ้า หมาเท่าตื่นลิงโทน ถือไว้นะวิธีการจุด
ตอนนี้เรากำลังจุดบิ๊กใหญ่นะโอ้ยประมาณจุดเฟือง
ตอนนี้กำลังสุมเฟืองนะท่านผู้ชม
เออ
จุดสองขางจุดสองขางลงเขากันเลย
เสียหมอบเขาทำนี่ระดับกูมันเทพอยู่แหละ
ไม่เป็นไรเขาเป๊ะอยู่แล้ว
ตอนนี้ก็ทำการ
แอตอนนี้เรากำลัง จูดแล้วท่านผู้ชมเติม
สวัสดีครับ
จะชุบไก่วะ สามพันชุบ อบเฟืองยังไง
ไม่
สวัสดีครับอกเพืองครับ
เฟืองอยู่เป็นเฟืองปีกายป่าวะ
พี่ใกล้น้ำท่วม
เฟืองแน่นอน
<laughs>
ถ้าเบิ่งเนี่ยท่านผู้ชมรับประกันออกพนันออก
เฮ้ยรับแจ้ง
ถามมันออกมาพยายามมันใหม่ผมคิดว่ามันน่าจะไหม้
โอ้ บ่ใหม่บ่ใหม่
ไม่
ถ้ามันไหม้
ถ้ามันใหม่ก็ชื่อว่าบ่ได้กิน
นี่เฮาก็ถ้าไก่อบเฟืองประมาณสามสิบสองวินาทีแล้วท่านผู้ชม
เฟือง อีกหอมหนึ่งอีกแล้ว
อีหอบเรียบพ่อ
นานมากเลย
มึงอย่าไปใส่กับไปใครบ่สู้ก็จะไปสอบ
เออมาเบิ่งนะท่านผู้ชมลุ้นนำกันว่ามันจะสุกไหม
อ้าเออข้าร้อนจังเลยคือกูคือบ่ออกว่าอยู่หัสเต็กอย่างวันนี้
อีหอบหนึ่งคันบ่สู้กูหับไปสอบ มันจะเป็นตะกินอยู่บ่เนาะบัดนี้เนาะ
พอแล้วได้ดึงกันได้แล้วครับ
เออ
แต่ว่าเทดำเจียวรถ
มึงเถียงปรมาจารย์นี่โอ้ย
<laughs>
ไม่พูดได้นี่
โอ้นาย
บอกบอกไงเนาะ
มึงจะได้จะกล้าเถียงกู บ่ทางในมันโพด
โยมจะเถื่อด้นวะ
โอ้
อันนี้มันไก่น้อย
แต่ละเทื่อก็ไม่ย้อนมึงนั่นแหละบ่ได้แม่นไม่ย้อนกู เออบาดนี้บาดนี้
คือจะคือผ่านไปจะคือ
ฮะ
ผ่านไปเดียว
มายามมึงนู้ยามมึงนู้ยามมึงนู้
โอ้ยโกเอ้ยมันสิไปไหวปานนั้นบ่ถึงฮอดห้านาที จูด
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้บิ๊กใหญ่กำลังจะ
ได้ได้ได้
เปิดเบิ่งแล้วท่านผู้ชมว่า
แทนแทนแทน
มันสิเป็นไก่หรือว่าจะเป็นหมูนะ
คือได้นี่เขาจะมา
เคลียร์เคลียร์ออกทั้งข้างเคลียร์ออกมันสวยงาม
แหละ
เคลียร์เคลียร์เฟื่องกันออก
จับออกแล้วนะ
เออได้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 
จับออกแล้ว
ได้ได้ได้ บ่มันไกลมันสิหลบเออแทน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 
แพ้
แล้วคอไม่พูดเลย
บ่ไม่บ่ไม่บ่ไม่
ข้างใน <laughs>
บ่สุก มือกล้องโอ้
ว่านั่งไก่อ่อนมันมันจะใหม่
โอ้ คักก็ดีเว้ย คันเทพไม่ได้เห็ด
ข้างในมันบริสุทธิ์เลย
ตัวสีมึงแม่ตัวสีมึงค้ามัน
เออสีเลย
สีเอาไง
เอามือสีอีก
เลยเลย
ปลาปีกมันใหม่หมดเลย
สีเอาเลยฮัน
โอ้
สุกบ่สุกบ่
บ่สุก
ฮะ
บ่สุก
บ่สุกบ่ต้องกินเด้อเจ้า
สุกแล้ว
แหงนอกแต่กรอบใน
สุกแล้วสุกแล้ว
เอาเบิ้งกันละ
กรอบนอก
ได้ เออ โอ้โอ้ได้
พี่น้อง
โอ
เรือ
ได้เรื่องผ่าน บ่สุกซ้ำพี่น้องเอ้ย
้ ไม่ก็สุกบ่
ไม่ใช่เลย
เอียงไปละ
คืออยากออกเลือดเลือดหน่อยหนึ่งเว้ย
เป็นหยัง
ฮะ โอ้คักแล้วคักแล้ว ซ้ำล่าซ้ำล่า
เขามีสำรางง่วงเว้ยสำรางไก่
เอาไปอะไรฮะเอาไปปิ้งพุ่นก็ได้
สุกแล้วสุกแล้ว
เป็นไรเลย
มันสุกแล้ว
ที่ว่ามันบ่สุกเห็นคือกัดหน่อยนึง
มีแต่เฮาจะไปคูดอันดำดับมันออกแล้วครับไงทำท้าไปอันนั้น
ไอ้ตัวใหญ่ๆก็ไปกัดแต่มันคือมันสุกอยู่แล้วทางนอกมันแต่ว่าบ่สุกมันก็บ่คือ
สุกสุกแล้วสุกแล้ว ไก่สุกแล้วไก่
แดงนอก
นี
เอ่ อ
อืมชุบได้เนี่ย
ไปกินหัวบ่ฮะ
เออกินหัวมัน หายความปอบของกูนี่แหละ
เอาไปไหม
ฮะเอาแม่แม่ ไปอิ่มเลย
จะปวดประกาศที่
หักไหน
ไปอิ่มแล้วเอาเลยเลย
เจ้าเป็นคนอันนั้น
เนี่ย
เออเจ้า
ไม่เป็นสูตรของเจ้าเจ้าก็ต้องกิน
ไก่คอยคอยเจ้ากินคอยบ่กิน
กินกินเองไง
มันข้าวครับท่านผู้ชม
คนอร่อยนะเพื่อนแซ่บอยู่
ดู
เอา
แซ่บบ่แหละ
ดูแหงนอกแต่กรอบใน
ที่แบบคุณกินไหม
ดู
มึงอย่าตัวซุกไปดู
นี่คือจีขี้เกียจนะตอนนี้ก่อนกินรสชาติจีขี้เกียจ
เอาไปปิ้งที่เตาต่อ
เดี๋ยวผมไม่เนี่ยหอมพ่ออย่า
ไม่ได้เรื่องเลยท่านผู้ชมไอ้โบราณน่ะ
ไม่สั่งผ้ามาซื้อ
อ้าวไม่คิดจะว่าสั่งภาพ
เขาอุตส่าห์ เขาอุตส่าห์จ้างเฮลิคอปเตอร์มาจากเวียงจันทน์มาโอฟางกับไพ่ไม้ซ้ำทั้งในไผ่บดิบอยู่
เอาไปเอาไปเอาไป
วะ
เอาไหมล่ะ
อ่ะเอาแม่แม่
เอาไปไปหน่อย
ตายเอาไม่มาสั้น
เอาไหมล่ะ
เนี่ยใหม่ๆให้ข่อยเนาะ
อ่าน
เห็นบ่
บอกก็สุกอยู่นะแซ่บอยู่แซ่บอยู่
มันก็แซ่บอยู่นะ
แต่ว่าคนเฟื่องเขาไปอยู่เขาไป
ผสมผสานประทับ
ปนเปียนปนเปียน
เปิดเพียน
ทำปฏิกิริยาเนาะ
ตอนนี้กาอันนี้คือหน้าตาของไก่อบเฟืองของเฮาเนาะ
เพื่อนในไก่
ปนเปียนใส่ไก่สิเฮ็ดให้ไก่ลักษณะแบบนี้
เป็นยังไงท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นเลือดคราบติดอยู่
มีไก่หมุนเวียนเนาะ
เฮ็ดให้เกิดปฏิกิริยาแบบออกแบบมีกลิ่นเฟืองอะไรหนึ่ง
มันคลายกากโอนิก
หรือว่า
เพราะว่าเพราะว่ากะปิมันใส่งานหลายก็เลยแบบว่าเฮ็ดให้มันแบบ กลัว
แดงมาเลย
หรือว่าภาษาอังกฤษว่า
ฮะ International
<laughs>
หัว
นี่ก็ เมามากแล้วท่านผู้ชมเราก็จะกลับแล้ว เออ ผมเดินบายบายกลับแล้ว
เจอกันอุ้ยเดี๋ยวคลิปน้องบ๊ายบายเลยเจอกัน
บ๊ายบาย เดี๋ยวเมื่อนะเมื่อนะเมื่อนะ
เออเออเดี๋ยวสิน้องลงปักเซ่
โอเคโอเค ตอนนี้ก็สายฝนก็กำลังจะกลับปากเซแล้วนะท่านผู้ชมเออโบแมน
แต่
หุบปาก
เขาเป็นยังไง
หุบปาก นะนะ
ตอนนี้เรากลับก่อนนะ
บาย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 ท่านผู้ชมเนี่ย บายบาย เจ้าก็ไปดองตี้มาแรงหัน
เมื่อคนที่ไปน้ำเจ้า
ว้ายเขาบ่ได้ไปไหน
เจ้าก็บ่ได้ไป
ค่อยบ่ได้ไป
ข่อยแต่งหน้าให้ข่อยจะมาเร็ว
เออได้ อาศัยคนก็บ่ไป
ใส่บนแล้วไปหาผู้ชาย
ค่อยไปหาผู้บ่าว
ใส่บนกระแดะ
กระแดะ
<laughs>
เออ